ยุคต้นเนี่ยคือเบ้ากระดกอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีก้านชนวนนะครับ สรุปคือจะต้องไม่มีก้านชนวน นะ ต้องไม่มีก้านชนวน ไม่ใช่มีรอยต่อก้านชนวนแล้วบอกว่าเบ้ากระดกเบ้าประกบไม่ใช่นะครับ แล้วคำว่าประกบเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยมันประกบตอนไหน ประกบตอนไหนครับ ประกบตอนไหน นี่ไง ประกบตอนหยอดขี้ผึ้งนะครับ ตอนหยอดขี้ผึ้ง มันไม่ใช่ประกบแบบนี้แล้วมาเทน้ำโลหะ ไม่มีช่างที่ไหนก็ทำหรอกครับ ถ้าคุณบอกว่า จะหล่อสมมติว่าหล่อหลวงพ่อเงินเนี่ย คุณบอกหล่อเอาพิมพ์เนี่ย สรุปแล้วขี้ผึ้งไม่ต้องทำนะ คุณนึกออกไหม ขี้ผึ้งไม่ต้องหล่อเลย เนี่ย ตัวขี้ผึ้งอ่ะไม่ต้องทำนะครับ ไม่ต้องหล่อขี้ผึ้งเลย ถ้าบอกว่าใช้วิธีการเอ่อเท เอาแม่พิมพ์มาประกบแล้วเทโลหะ ช้าๆชัดๆนะครับ ที่มักพูดกันว่าแม่พิมพ์ประกบนะครับเขียนตะเข็บข้างหลวงพ่อเงินแล้วบอกแม่พิมพ์ประกบกันแบบนี้ แล้วเทโลหะ แสดงว่าขั้นตอนนี้ไม่มีแล้ว ขั้นตอนทำหุ่นขี้ผึ้งไม่มีแล้ว ใช่ไหมครับ เพราะอะไรก็เขาบอกว่าถ้าสมมติว่านี้ต้นแบบเมื่อต้นแบบเสร็จนะครับ แล้วก็ทำพิมพ์นี้ คุณทำห้าพันองค์ เท่ากับว่าคุณต้องทำพิมพ์แบบนี้ห้าพันพิมพ์หรือเปล่า ใช่ป่ะ เพราะคุณจะต้องหยอดขี้ผึ้ง อ่าโทษทีไม่ได้หยอดขี้ผึ้งแล้วนะ เมื่อคุณทำพิมพ์แล้วเนี่ยนะครับ คุณทำพิมพ์แม่พิมพ์ออกมาเนี่ย สรุปขั้นตอนหยอดขี้ผึ้งไม่มี ไม่มีทาน้ำมูลงัว ไม่มีการเข้าดินแล้วนะครับ คุณก็เอาแม่พิมพ์เนี่ยมาประกบกัน เอาลวดรัดก็แล้วแต่ แล้วก็หยอดขี้ผึ้ง เอ้ยหยอดน้ำโลหะเลย หยอดน้ำโลหะ เปิดก้น ใช่เปล่า ขั้นตอนมันผิดแล้วครับ นั่นคือกระดุมเม็ดแรกมันผิดยังไงก็ผิด นะครับ จะอธิบายว่าว่าเห็นตะเข็บด้านข้างเนี่ยแม่พิมพ์ประกบ ไม่ใช่ มันประกบตอนเป็นขี้ผึ้ง ไม่ใช่ประกบตอนหยอดโลหะ มันเป็นไปไม่ได้ เห็นไหม ขั้นตอนขี้ผึ้งหาย ขั้นตอนทาน้ำมูลงัว เข้าดินอ่อนดินแก่ก็หายไป ขั้นตอนต่างๆหายไปหมดเลย สุดท้ายแม่พิมพ์ที่ถอดจากหุ่นต้นแบบมาเนี่ย แล้วทำแม่พิมพ์แล้วก็มาหยอดโลหะเลย มันใช่ไหมล่ะ สรุปเวลาเราก็ไม่ลองสำรอกขี้ผึ้งด้วย พอหยอดโลหะแล้วก็มาทุบ ทุบแม่พิมพ์ อย่าบอกว่าทุบเบ้าเลย ทุบแม่พิมพ์แล้วอย่างนี้ ใช่ไหมครับ มันผิดขั้นตอนแล้วนะ มันผิดขั้นตอน เนี่ยขั้นตอนมันผิดก็อธิบายไปมั่วๆ คนก็ยังเชื่อกัน นะครับ อ่า ผม อธิบายไขปริศนานะครับ เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆแล้วนะครับ ถ้าใครบอกว่าหล่อเบ้าประกบเนี่ย ผิดเลยครับ มั่วครับ คือมั่วมัน